สวัสดีค่ะ พบกับพี่นัทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่นัทก็มีคำศัพท์แซ่บๆกันค่ะมาฝากน้องๆอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งดูจากสภาพของพี่นัทตอนนี้นะคะ เชื่อว่าไม่มีใครอยากเจอและไม่มีใครอยากจะเป็นแบบนี้แน่ ๆ เลย ซึ่งคำที่สามารถอธิบายสภาพพี่นัทตอนนี้ก็คือคำว่า broke broke สงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าคำว่า broke ในที่นี้แปลว่าอะไร เพราะคำว่า broke ที่หลาย ๆ คนรู้จักเป็น past tense ของคำว่า break break ที่แปลว่าทำให้แตกทำให้มันพังหรือทำให้มันหักใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีคนมาบอกว่า I'm broke I'm broke แปลว่าอะไร ในที่นี้นะคะ แปลว่าตอนนี้เนี่ยฉันหมดตัวจริง ๆ หรือที่ภาษาบ้านๆเขาจะใช้คำว่าถังแตกนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอยากหมดตัวหรือว่าถังแตกกันใช่ไหมคะคำว่า I'm broke ต่างจากประโยคนี้นะคะ I don't have money I don't have money ซึ่งประโยคนี้แปลว่าฉันไม่มีตังค์เฉยๆค่ะ ถ้าน้องๆแค่ไม่มีตังค์ไปซื้อขนมไปซื้อหนังสือหรือซื้ออะไรที่ชอบนะคะ ใช้ประโยคว่า I don't have money จะดีกว่าค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นัทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ